ใหญ่ไปทางใดพอ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะครับผม ท่านผู้ชมทุกท่าน เอฟ ซี และผู้ติดตาม ทุกๆท่านนะครับผม พบพ้อกันอีกคือเก่านะครับในช่องนกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์นะครับผม พ่อกับผมหมอหน่อยนกเขาใหญ่นะครับ พ้อกันคลิปนี้กะ กาสิพาท่านผู้ชมไปเบิงลีลาคารมของเจ้าร้อยนะครับตามที่ได้เว้าไว้ตั้งแต่ตอนที่คลิป เพิ่นแพ็คคู่นะครับผมแพ็คคู่นะบ่ได้ตั้งกล้องเพิ่นนะครับ พอดีมื้อนี้มีเวลาครับหลังเลิกงานก็เลย พาเจ้าร้อยเพิ่นไป ตั้งหนึ่งนะครับผม หลังจากเลิกงานก็ ก็เลยตั้งกล้องมาให้ พี่น้องสุผู้สุคนอาจารย์ทุกท่าน ท่านผู้ชมและผู้ติดตาม ในช่องนี้ได้รับชมไปนำกันนะครับผม ลีลาเจ้าร้อยนะครับ กาฝากเป็นกำลังใจและติดตามรับชมได้นะครับผม ติดตามรับชมครับ เรียบร้อยแล้วนะครับผม ลูกไส้จัดให้นะครับ เจ้าลอยนะครับผม ฝนกับมาแล้วพี่น้อง สิฟ้าวเก็บนกแล้วครับบัดนี้ ฝนย่อยแล้วครับ เจ้าลอยครับผม พูนครับพี่น้อง จักนกแบบใดกับบ่ฮู้เด้อครับพี่น้อง เต็มคอครับผม นะครับ ฝนตกแล้วพี่น้อง เต็มคอนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บนกเขาเถียงหน้าก่อนนะครับผมฝนตกแล้วพี่น้อง ฝนไล่ครับพี่น้องแล่นเขาห่มกับบ่ท่านนะครับ พอดีมีเถียงอยู่ใกล้ๆนะครับผม นะครับ ลักษณะคือนกไม้นะครับผม นี่นะครับพี่น้องโอ้นกจักกุกเนาะบัดนี้ นี่นะครับ เต็มคอนะพี่น้อง เต็มคอเลยนะครับ ลักษณะคือนกไม้นะครับผม ครับ นะครับผม ลูกไส้นะครับผม เจ้าร้อยนะครับ กะตามที่เคยได้เว้าไว้ว่าจักมือน่ะสิตั้งกล้องให้เบิ้งนะครับผมนี่นะครับ สิให้เบิ้งดีล่า ลักษณะการเฮ็ดของเพิ่นแล้วก็ ค่าล่มเสียงของเพิ่นนะครับ โดนๆสิได้ออกเทื่อนึงนะครับผม กะออกย่ามใดกะ เพิ่นกะ พ่อได้กำขาอยู่นะครับสำหรับเจ้าลอยนี่นะครับผม กะ จักสิว่าจังใดนะครับผมกะเป็นตัวฮักอยู่แล้วนะครับผมตัวนี้สำหรับเจ้าลอยนะครับ นี่นะครับผม มันหมานยามมือแรงพี่น้อง กันบ่จับบ่บายเลยกะ ย่านเพิ่นลืมปลานะครับ ครับผม นี่นะครับ มันคือเก่านะครับผมสำหรับความหมานเจ้าลอยกะ ยังคงคือเก่านะครับขอแต่ได้ออกนะครับผม ก็ต่อยากแน่นะครับนานี่แต่ว่า เจ้าลอยเพิ่นก็ต่อ บ่เลือกย่ามนะครับผมตามที่เคยต่อก็ต่อมาตลอดแหละครับผมตามที่เคยลงคลิป ครับผม เดี๋ยวขออนุญาต เก็บนกก่อนนะครับผม มันหมานครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมมาย่ามฝนเลยนะครับผม ออกมามือนี้ นกก็ได้นะครับผมถือน้ำฝนพร้อมนะครับ กาฝากเป็นกำลังใจให้กันน้ำนะครับผมในช่องนกเขาใหญ่เมืองคูขันของเฮานี่แหละครับ กาเบิ้งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อรับชมคลิปได้ต่อๆไปนะครับ ทีมงานใดออกหมายก็ขอให้มันหมานเดินทางก็ให้ตลอดปลอดภัย มีโชคมีชัยกันสู่ผู้สู่คน สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยครับผม ท้ายคลิปนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่า นกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์ สวัสดีครับ พอกันได้ในคลิปต่อๆไปครับผม จบการโม่ครับพี่น้อง ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผม
ศรีสะเกษก็ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์
สุดยอด
กดกระดิ่งด้วยนะครับ ทีมงานนกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์ครับผม